การมีเพศสัมพันธ์ขณะมีประจำเดือน ฝ่ายชายไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัยจะเป็นอันตรายต่อทั้งสองฝ่ายยังไงบ้าง
อืม คือการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างประจำเดือน ข้อดีคือไม่ท้องนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นประจำเดือนที่จริงเนี่ยก็จะไม่ท้อง ข้อเสียก็คือนะคะ
อืม
ข้อที่ หนึ่ง ก็คือช่วงประจำเดือนมานี่ติดเชื้อง่ายนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าฝ่ายชายไม่ใส่ถุงยางอนามัย และฝ่ายชายมีเชื้อโรค
อืม
อันนี้ก็ทำให้เกิดมดลูกอักเสบได้นะคะ ดังนั้นอีกอันหนึ่งก็คือเชื้อโรคจากฝ่ายหญิงก็ติดฝ่ายชายได้นะคะ สมมติก็มีมดลูกอักเสบหรือมีเชื้อ
อืม
เอช พี วี เอช ไอ วี ก็ติดฝ่ายชายได้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สรุปว่าก็คำแนะนำมีประจำเดือนใส่ถุงยางอนามัยนะคะ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ต้องเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายไม่มีเชื้อโรคใดๆนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ไม่ใส่ก็ได้ ทีนี้ข้อดีของการมีเพศสัมพันธ์ตอนมีประจำเดือน เมื่อกี้บอกไม่ท้อง อันที่สองคือลดการปวดประจำเดือน
อืม
การไม่ใส่ถุงยางอนามัยตอนฝ่ายชายหลังเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ตัวอสุจิจะมีสารพรอสตาแกลนดิน
ค่ะ
ที่นะคะลดการเจ็บปวดนะคะ ในการมีประจำเดือน ลดการแคลมของมดลูกนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นสรุปว่าก็มีประโยชน์
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดมีเพศสัมพันธ์ตอนมีประจำเดือน แล้วก็มีการติดเชื้อ
อืม
อันนี้ก็เรียกว่าเกิดอุ้งเชิงกรานอักเสบ อาจจะไม่คุ้มกันนะคะ ไข้ขึ้นสูง
ค่ะ
มีหนองออกช่องคลอดอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ
ค่ะ รวมถึงสภาพแวดล้อมด้วยเนาะ ความเฉอะแฉะ ความเปื้อนอะไรก็ว่ากันไป ลองดูนะคะ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า สิบเอ็ด ชนิด Polyherb Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม